เอาละครับสวัสดีครับผมเอสจากนักเดินทางตัวใหญ่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศ Qatar ครับอย่างที่รู้ครับว่าตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่ประเทศนี้กันละแล้วก็ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยยังไม่มีเวลาทำอะไรและไปไหนเลยครับวันนี้เป็นวันว่างครับเป็นหนึ่งในวันที่ว่างของผมเดี๋ยวผมจะพาไปกิน Shawarma กัน Shawarma คืออะไร เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของเวลายามค่ำคืนช่วงเนี้ยไปให้ดูด้วยตอนนี้เวลา สองทุ่ม 26 นาทีก็คือเกือบ สองทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศไปให้ดูด้วยว่าที่เนี่ย เวลา สองทุ่มครึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับ ไป ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับอยู่ที่หน้าร้านอัสดาทรีนะครับเป็นร้าน Shawarma ที่ผมอ่ะเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งเว้ยแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาซ้ำอีกรอบคือ Shawarma ร้านเนี้ยรสชาติแม่งแปลกกว่าร้านอื่นเลยแต่ว่าเป็นรสชาติที่ผมค่อนข้างชอบเลยนั่นนะอยู่ข้างในเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูว่าเป็นไงแต่ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่านะเพราะที่นี่เขาไม่ค่อยให้ถ่ายวิดีโอครับเดี๋ยวไปดูกันข้างในเป็นไง Oh sorry Can I have a shawarma one medium? นี่ได้มาแล้วครับเป็น Shawarma ผมสั่งเป็นมีเดียมแล้วก็ให้เขาใส่ซอส garlic เยอะๆครับหูร้อนมากบอกตรงคือจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่เห็นในร้านใช่ปะคือมันค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วถ้าตอนมาปกติครับมันจะเหลือเยอะมาก คือร้านเนี้ยมันจะขายเยอะมากจริงๆจริงๆแล้วผมว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงคือบางคนอาจจะมองว่าไม่เชี่ยแม่ง นี่มันก็เคบับนี่หว่าเคบับหรือกะบับนี่หว่าเอาครับช่วงความรู้กันนิดหน่อย เสียงจะดังนิดนึงนะโทษทีนะเราอยู่ข้างคอมเพรสเซอร์แอร์คือเท่าที่ผมไปหาความรู้มาครับ กะบับหรือเคบับเนี่ยมันจะเป็นตัวเนื้อหรือผักเสียบไม้เป็นเหมือนบาร์บีคิวแล้วก็ไปย่างซึ่งที่นี่เองก็ขายแบบนั้นครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยที่บ้านเราเนี่ยเรียกว่ากะบับเนี่ยจริงๆแล้วมันเรียกว่า Shawarma ซึ่งจริงๆแล้วเป็นรากศัพท์ภาษาอาหรับที่เพี้ยนมาจากคำคำหนึ่งครับเป็น เดี๋ยวดูโพยแป๊บลืม ไอ้เชี่ยใครจะไปจำได้ทุกอย่างอ่ะ ก็ต้องมีลืมกันบ้าง เชวีแมร์ครับซึ่งแปลว่าการหมุนเป็นภาษาตุรกีนี่เองให้ ซึ่งก็ตรงตามตัวนะเพราะว่ามีการย่างหมุนเดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่า เป็นยังไง ไหน ห่อฟอยล์มาก่อนชั้นหนึ่งโอ้แม่งร้อนมาก ไม่ได้ยังห่อกระดาษมาอีกอ่ะ <coughs> นี่ เบิ่มเบิ่มเบิ่มอ่ะ บอกตรงนะผมไม่เคยกินหมดเลยในครั้งเดียว สองครั้งตลอดต้องสองหน่วยตลอด นี่ฮะอย่าลองกัดดูเลยเต็มเต็มคำเต็มเต็มคำนี่ ดูชัดไหม ไปครับ น่าอร่อยมากอ่ะ คือไงอ่ะก็มี ไก่ เป็นไก่ย่างอ่ะที่เขาเสียบไม้อ่ะแล้วก็เป็นซอส garlic แล้วก็มีมันฝรั่งครับแล้วก็เป็นผักเป็นเมนูง่ายๆครับเมนู street food ที่ หากินได้ ตามประเทศฝั่งตะวันออกกลางครับพวกอียิปต์ตุรกีอะไรพวกนี้หากินง่ายมากเป็นเมนูธรรมดามาก แต่ผมอย่างที่บอกว่าค่อนข้างชอบเพราะว่า ข้อแรกเลยมันถูก เราต้องมาทำงานต่างประเทศครับ เมนูถูกๆพวกนี้แม่ง <coughs> ดีหมดอ่ะอีกอย่างครับ ค่อนข้างเป็นไก่ที่ อุดมด้วยโปรตีนเพราะงั้นก็ สบายๆเล่นกล้ามต่อได้ ชิวๆครับ แล้วก็ เมนูเอาวันนี้ครับก็เป็น EP ง่ายๆผมก็พามาดูแค่ Shawarma เนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีโอ้ยโอ้ยยังไม่หกด้วย พามาดูแค่ Shawarma ครับเป็นเมนูง่ายๆเพราะว่า นานๆทีจะว่างกันทีแล้วก็เดี๋ยววันหน้าจะพาไปดูอะไรพาไปกินอะไรอีกเดี๋ยว เจอกันใหม่ EP หน้าครับ หรืออาจจะยาวไปเลยก็ได้ ผมไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์จะเสร็จเมื่อไหร่ครับ บอกตรงเลยไม่ชอบตัดผ่านมือถือ คนอื่นอาจจะตัดดีแต่ผมไม่ค่อยโปรเท่าไหร่ครับ โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ